ສະບາຍດີ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ EP นี้เดี๋ยวสาวคัดสิพาลงไปเบิ่งเนาะเขาเจ้าเอ็ดเหือไผ่ที่เขาเจ้าสิไล่มื้อแลงเนาะงานบุญห่อข้าวประดับดินก็สิมีไล่เหือไผ่ตอนแลงเนาะเป็นเทนและเขาเจ้าก็สิแห่ลงมาเซละนอง ลงมาไล่เหือไผ่ลอยกระทงเนาะเหือแม่เจ้าแม่คงคาเนาะมาลอยทุกข์ลอยโศกลอยกระทงเนาะมาเบิ่งวิธีเอ็ดเนาะไทบ้านก็สิเขาเจ้าแบ่งกันตัดไม้เนาะครบโคหนึ่งสามลำก็สิมีไม้ไล่เนาะก็มีต้นโก้ยต้นหนึ่งแล้วเขาเจ้าก็สิเอามาต่อต่อต่อกันเอ็ดเป็นเหอเนาะได้ลงไปเบิ่งนำกันเลยอยู่เซละนองท่าเหินเจ้าคัดเลยเนาะเขาเจ้าเอ็ดเหอไผไปนี่เนาะไทบ้านก็สิลงมาตัดไม้ตัดโกโก้ยเนาะเขาเจ้ายังลงมีหลายหั้นนะยังหลายคนอยู่ยังสิลงมาเขาเจ้าก็เล่าไม้ไล่เล่าต่อเนาะเพิ่นก็ตัดไม้แดดแดดมื้อนี้นะ
ตายแล้วคนแรกเลยตายเลย
นี่ว่าบ่ซิงเพิ่นได้ไม้มา
เอ็ดเหนือไฟ
เฮ็ดเหือไผ่เนาะเพิ่นว่าผู้แม่ลงไปแล้วคนละสามลำเนาะไม้ไล่นี่เนาะเป็นไม้ที่เขาเจ้าแลมไว้ไว้เอ็ดกระทงเอ็ดเหือไผ่เนาะผู้เขาเจ้าอยู่ทางเทิงพุ่นเนาะห่มไม้กะสิจักไม้กันอยู่ทางเทิงทางลุ่มก็กำลังเริ่มเอ็ดกันแล้วเหือไผ่นี่เนาะวิธีเอ็ดเหือไผ่เขาเจ้าก็เอาโกโก้ยเนาะมาต่อต่อต่อกันเรียงเป็นลำแบบนี้ยาวเติบเนาะเอาไม้กาดกาดทางพุ่นดีเนาะสุดไปฮอดพุ่นเลยเขาเจ้ายังมีเอามาต่อกันเนาะถือว่ายาวเติบเนาะอู้อาบน้ำเนาะคือสิเย็นคักเบิ่งเขาเจ้าก็เอาอันไม้ไม่ได้ใส่เหล็กตะปูเนาะเอาไม้อันจิกลงอยู่อันโกโก้ยนะเขาเจ้าก็มัดมัดมัดกำลังเริ่มเอ็ดเนาะเป็นรูปเป็นร่างแล้วหลายคนเนาะเอ็ดซอยกัน มีแต่ผู้บ่าวน้อยเนาะซอยกันต่อเหอไผ่นี่นะ ທາງເທິງເຂົາເຈົ້າກໍເລົາໃໝ່ ເຮັດໃໝ່ເນາະ ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເພິ່ນກໍແຕ້ມໃໝ່ເຮີ ເນາະ ກົກໂກຍກໍຊິເອົາມາຕໍ່ກັນແບບຖີ່ໆແບບນີ້ເລີຍ ເຊີທີລະອັນທີລະອັນເນາະ. ມື້ແລງເຂົາເຈົ້າກໍຊິມີໄລ່ເຮີໄຟ ແລ້ວກໍຊິເອົາເທນ ເອົາທູບມາປັກໆໆເຊີແຖວກົກໂກຍເນາະ ໄຟມັນກໍຊິຮຸ່ງ ມັນກໍຊິງາມໄປອີກແບບໜຶ່ງ. ເຂົາເຈົ້າຊິເອົາເຮີຈັກອອກໄປເອົາຕົ້ນໂກຍອີກເນາະ ຢູ່ໂຊນທາງຜາເຊເນາະ ເພາະວ່າຕົ້ນໂກຍມີພໍ. ຕົ້ນໂກຍເບິດແລ້ວເນາະ ເຈົ້າກໍໄປເອົາມື. ນີ້ກໍຄືຄວາມສາມັກຄີກັນຂອງໄທບ້ານເນາະ ຊ່ອຍກັນເຮັດ. ໂຊ ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າແບ່ງກັນເຮັດຄົນລະເຄິ່ງ ແລ້ວກໍເອົາມາຕໍ່ກັນນີ້ນະ. ສາວຄັດກະຊິພາເບິ່ງເຂົາເຈົ້າເຮັດເຮີໄຟ ມີແຕ່ຊ່ຳນີ້ເນາະ ຍັງມີເປັນຮູບເປັນຮ່າງເລີຍຊ້ຳ ມີແຕ່ຖ້າຕອນແລງ ແລ້ວກໍລົງມາເບິ່ງຕອນເຂົາເຈົ້າເຮັດແລ້ວເລີຍເນາະ ມາເບິ່ງວ່າຊິເປັນປະມານເລີ ເພາະວ່າສາວຄັດກະຊິຖ້າເບິ່ງເຂົາເຈົ້າເຮັດມືດໆນີ້ກະຄືຊິມີອັນນີ້ເນາະ ເພາະວ່າສາວຄັດກະຊິໄປເຮັດກະທົງຫັ້ນນະ ກະຊິບໍ່ໄດ້ເວລາເຮັດກະທົງ ຖ້າມາເບິ່ງເຂົາເຈົ້າເຮັດເຮີໄຟເບິດມື້. ສາວຄັດກະຊິໄປເຮັດກະທົງກັບນ້ອງກີ້ນະ. ໂອ້ ເດັກນ້ອຍໂດດນ້ຳ <laughs> ແຕ່ກໍສາວຄັດຊິຕົກເຮີລະ. ດຽວສາວຄັດກະຊິໄປເຮັດອັນກະທົງກ່ອນເນາະ ມື້ແລງແລ້ວກໍມາລອຍກະທົງ ແລ້ວສາວຄັດຊິພາມາເບິ່ງເຮີໄຟອີກຮອບໜຶ່ງ. ດຽວສາວຄັດກະຊິໄປຫານ້ອງກີ້ກ່ອນເນາະ ພາກັນໄປເຮັດກະທົງມາລອຍມື້ແລງເນາະ. ອາກາດກໍໂຄດຮ້ອນເລີຍ. ສາວຄັດກະຊິຂຶ້ນກ່ອນນະ ແດດໆ. ເບິ່ງຜູ້ບ່າວນ້ອຍຖືຕົ້ນໂກຍ ຄືຕັດໄມ້ໄດ້ຕົ້ນໂກຍກໍເອົາລົງມາໂຮມກັນຢູ່ເຊເນາະ. ນີ້ນະ ສາມລຳເນາະ. ໂອ້ <laughs> ຕອນນີ້ສາວຄັດຂຶ້ນມາແຕ່ເຊແລ້ວເນາະ ມີແຕ່ຖ້າເຂົາເຈົ້າເຮັດແລ້ວເນາະ. ສາວຄັດກັບຈາກເຮັດກະທົງແລ້ວຊິພາລົງໄປເບິ່ງອີເຮີໄຟຕອນເຂົາເຈົ້າເຮັດແລ້ວ ໜ້າຕາຊິເປັນແນວໃດ. ຕອນນີ້ກໍມາສູ່ນ້ອງກີ້ແລ້ວເນາະ ຢູ່ໂຊນມາເອົາຕອງໂກຍ ແລ້ວກໍກົກໂກຍຊິໄປເຮັດກະທົງລອຍມື້ແລງເນາະ. ດຽວມາເອົາເບີຕອງກ່ອນ.
ແຕກ ໄດ້ແລ້ວໃບໜຶ່ງ. ຍັງເອົາອີກເນາະ ຫາເລີເອົາແຕ່ເບິ່ງນະ. ເອີຍ ຂ້ອຍຄິດວ່າມັນເກາະ.
ຫຍັບອອກ. ປາດ ເຮີແຕະ ເຮີແຕະເລີຍເນາະ ເອົາເບີຕອງ. ແດດແຮງເນາະ ເຮີໄລ່ໄຂ່ຍ້ອຍເລີຍຕອນນີ້ ເສຍເບິ່ງກະເປື້ອນ. ປາດ ແດດອະລຸ ຮ້ອນເນາະ. ນີ້ກໍໄດ້ຕອງແລ້ວເນາະ ດຽວຊິພາກັນເດີນທາງອອກໄປນາ ອອກໄປນາເຮັດຢູ່ນາເນາະ ບັນຍາກາດມັນດີ ໄປ.
ບອກເຈົ້າມາໃຫ້ອີກອັນໜຶ່ງ.
ນີ້ບ່າວທິດເພິ່ນກໍຕັດໂກໂກ້ອີກ.
ກ້ວຍກະໂທງ.
ເອົາໄປພໍກະເອັດກໍພໍ.
ປາດເອົາອັນໜຶ່ງ ໄອ້ພັດໄດ້ ໄອ້ພັດເອົາ.
ໄປເອົາໂຟມ.
ເອົາສອງອັນກໍໄດ້.
ເອົາໂຟມ.
นี่ก็มาฮอดไห่ฮอดนาแล้วเนาะ
กินอยู่
ไปดีนะแม่
มานั่งอยู่นี่ล้มลมเนาะคุณนะข้าวนากะเคี้ยวอุ้มทุมอยู่
บ่ว่ากับกล่องจักดี
กินส้มกันเนาะ อาหาร นี่ มันสิเป็นเบอร์ตองเนาะเอามาเอ็ดกระทง
เรายังกินเป๊ปซี่บ่
นั่งกินตำกันก่อนเนาะแล้วจังสิเอ็ดกระทง
โอเค
ผ่านไปเป็นปีแล้วยังเคินกล้องอยู่
ตอนแกะตำ
ใหญ่กว่าที่
พวกเท่าไรแหละอยู่พี่นะไอ้ค่ะ
30บรรยากาศอยู่นา ลมลมเนาะข้าวกะเคี้ยวอุ้มทุ่มอยู่นะบรรยากาศดีดีนะ มานั่งเล่นอยู่นา มาพากันหยิบกระทงเนาะ อยู่เทงนาเนี่ย หยิบอยู่ตารางเนาะ นี่สักพักก็สิเริ่มเอ็ดกระทงแล้วเนาะ
มาใส่ให้กูเอา
ได้ นี่เนาะกระทงสำคัญกะสิเอ็ดไม่ใหญ่เอ็ดน้อยๆพอดีถือพอดีมือแบบนี้เนาะ เดี๋ยวมาเริ่มเอ็ดกันเลย
ไปแล้ว เดี๋ยวว่าอย่าว่า บ่หน่อย คันปีนี้บ่มีแฟนปีหน้าสิบ่ลง
เป็นยัง เสียมือหนักหา
เนาะน้องไป ก่อน บ่ลงกัน
เดียว กระทงมันนักบ่ อืมเอา
ถ้าเปลี่ยนแบบนี้
ของเจ้าบ่
มียังอยากได้บ่
เมื่อยฟื้อถ่าย มาถ่ายคลิปเมื่อยฟื้อ
นี่ก็สิเอ็ดผืนมันก่อน
กองเจ้าบอกไปค่ะ
ต้มสมอนั่นเด้หมอยังหมอแดงเรื่อง
โดย ป้าเปื่อนอะไร
หมอบ่ได้ย่านแม่มันหาย
คือกะเล็ด เล็กตะปู
ไผ หมอแดงอยู่เพิ่นบ่มี
มันมีหมอยังซะ
มีแต่ดังไฟอยู่แหล้ว
นั่นแหละกูว่าเอาหม้อเฮือนมึงอะมาตุ้มเมื่อกี้
มีแต่สิถามเดียว
แม่ท่าแม่บอกว่าเอ็ดเอาตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้
บ่แม่นตุ้มมี ไก่ตัวนั้นก็ แกงไป ที่สวน มันอยากกินน่ะดอก
ลุงวัด
เปื่อนเบิดเลยใบตองก็จนเป็นสีดำ
เปิดพัดลม
สีเขียว แปลกแล้วแหละ
เลย
พิม นักสลับมือคน
ตะปูก็เปื้อนเปื้อน
ฮะ น้องมันปูกับป่วนป่วนเอาล่างเนาะ
นี่ก็หากระไดซองกีบเนาะสาวคัดพับ เอ็ดไปเรื่อยๆเนาะจนแล้วพุ่นละ นี่สาวคัดสิเอ็ดประมาณนี้เนาะกระทง พับไปเรื่อยๆแล้วก็มาเน็บเน็บเน็บเซอร์ ก็สิได้เป็นกีบมาในนี้
เอามาให้ทุกพี่นะ
บ่ได้ดอกไป
กระทงเบาทิดแห้งงามเนาะเพิ่นหยิบงามนี่นะ ว่าฮอดผู้หญิงเอ็ดดีเนาะ นี่นะ
หยิบขายเด้อพี่น้อง
แบบเก่าคือตอนนั้น
100,000 100,000 100,000 กีบ
นี่ กระทงเสาคัดมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวมื้อแลงเสาคัดก็สิเอาดอกไม้มาปักปักปักเซอร์เนาะ นี่เลย สีประมาณนี้ก็บ่ค่อยงามปานเลยเนาะแต่ว่า เวลาเอาไปซื้อดอกไม้มันก็สิงามเนาะพอดีมือเลยน้อยๆแบบนี้ สิอยู่แบบนี้เนาะ นี่เอ็ดกระทงมื้อนี้ก็สำเร็จมีแต่ส่ำนี้เลย นี่กระทงเสาคัดก็สิแล้วแล้วนะ เซอร์ดอกไม้เสาคัดมาก็ตกแต่งดอกไม้เซอร์เนาะ นี่ก็สิเป็นประมาณนี้ ยังไม่แล้วเนาะ เสาคัดก็สิเด็ดเอาดอกไม้ ข้างทางนำเนาะ ไปเซอร์กระทง เสาคัดเซอร์ดอกไม้ไปแล้วเนาะเอาไปเพิ่มอีก
แม่มาใหม่โด
นี่ก็สิเป็นหน้าตากระทงเสาคัดเนาะ แล้วหลังจากที่ตกแต่งเซอร์ดอกไม้เนาะ สีประมาณนี้เนาะ
เบิ่งเบิ่งเด้อป้า
นี่ก็สิเป็นเหือไผ่เนาะ
แม่แก้วนี่
แล้วผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็สิเอาธงเอาดอกไม้มาปักทางท้ายทางโฮเนาะเบื้องนี้สิเป็นท้ายเนาะท้ายของเหือไผ่
หาปลา
พู้นนะ
เป็นบาปเป็นกรรม
ยาวยาว
ยาวก็เก้าไอ้ขัด
สุดไปฮอดพุ่นเนาะ ทางพุ่นสิเป็นโฮเนาะไปก่อนเวลาเขาเจ้าล่องตอนแลงแม่น สิไปทางพุ่นเนาะ บรรยากาศยามแลง ยามมื้อแลงก็สิมีสีสันหน่อยหนึงเนาะเพราะว่าเขาเจ้าสิไต่ธูปไต่เถนเอาเถนมาปักเอาไฟอะไรมาเซอร์อยู่เฮือเนาะ มันก็สิงาม อีกแบบหนึ่ง
มามามาฉันปีเฮามาน่ะโจเขาป้อน
สำคัญมาแต่เอ็ดกระทงอยู่นะน้องกี้เนาะกะ พามาเบิ่ง อันเฮือไผ่เนาะเขาเจ้าเอ็ดกันแล้วเบิดแล้วเนาะ นะ
ขอปักดินฉายอยู่พี่น้องมีผัง
ผู้เฒ่าเพิ่นห้อยดอกไม้ห้อย พวงมาลัย แล้วก็ถุงสีห้าวๆเนาะ บางคนเยอะลอยถูกลอยโศกก็เอา เครื่องของ มาเซอร์ฮือไว้เนาะตอนแลงเขาเจ้าก็สิลอยไป นะ ยาวเติบเนาะปีนี้เขาเจ้าเอ็ดนะ สุดไปฮอดพุ่นเลยยามเดือน10แห่งสิยาวกว่านี้เนาะอันนี้ บุญเดือน9ก็สิเป็นบุญน้อย เขาเจ้าก็เอ็ดเฮือไผ่มียาวนะ
ปักมาลักหูเก้า
เขาเจ้าก็มาแต่ไฮ่แต่นาโอ้เต็มเล่มเฮือเลยหลายหลายคน
การข่าวเขาอ้อน
ດຽວມື້ແລງເນາະ ມາເບິ່ງນຳກັນ ມື້ແລງນີ້ເຂົາເຈົ້າລອຍກະທົງ ໄລ່ເຮືອໄຟ ບ້ານສາວຄັດນະ ຍາວເຕີບເລີຍເນາະ ເຮືອໄຟປີນີ້. ມື້ແລງສາວຄັດກໍຊິລົງມາລອຍກະທົງຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ. ເຮືອໄຟກໍຍາວຢຽດເລີຍ ພຸ້ນນະ ທາງໂຮ ໂຮຢູ່ທາງພຸ້ນເນາະ ເດ້ ຕອນແລງເນາະ ມາເບິ່ງນຳກັນ EP ຕໍ່ໄປເນາະ. EP ນີ້ສາວຄັດກໍຂໍຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີເນາະ.